ทำสี่ข้อนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และมีความสุขเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญคือไม่ต้องกังวลเรื่องเงินตลอดชีวิตนั่นเอง ข้อแรกเลย อย่ามองแค่เงิน อ่า โค้ชจะบอกเลยนะ อันนี้คือคีย์สำคัญที่แพงมากๆเลย เพราะโค้ชเชมเคยเป็นคนนั้น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในการที่คุณจะทำอะไรก็ตาม คุณอย่ามองแค่ได้อย่างเดียว เอมได้คำสอนจากพ่อนะ เพราะว่าพ่อทำทำธุรกิจขนมนะ พ่อบอกเลยว่า เวลาที่คุณจะเอาของให้ลูกค้า ต้องทำให้มันดีที่สุด ทำให้เขารู้สึกพอใจที่สุด แล้วเป็นของที่มีคุณภาพที่สุด แล้วจากนั้นเงินจะตามมาเองนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือสิ่งที่ทุกครั้งอ่ะ เวลาพ่อนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเนี่ย เขาจะมี mindset คิดแบบนี้ตลอด เขาจบแค่ป สี่นะทุกคน อืม แต่เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ก่อนหน้านี้โค้ชเชมีความคิดที่ว่า เฮ้ย เนี่ย ฉันจะทำงานเยอะๆเพื่อเงิน เพื่อเงิน เพื่อเงิน แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ฮิวใจแล้วทำให้เราไม่ได้มีความสุขเลย ถึงเราจะได้เงินมา แต่ก็เป็นเงินที่ โอ๊ย เอาไปต่ออะไรไม่ได้แล้วอะ คือมันไม่มีความคิดที่จะต้องเอาไปต่อหรือเอาไปทำอะไรเพื่อสร้างเงินแล้วอะ มันหมดแค่ตรงนั้นนะคะ โอเคเนาะ ข้อที่สองคือรู้จักปฏิเสธ การที่เรารู้จักปฏิเสธเนี่ย ในเรื่องที่มันไม่ได้ส่งผลอะไรเลยในชีวิตของเราหรือว่าซึ่งไม่มีเราตรงนั้นก็ได้นะ มันก็ยังดำเนินของมันตลอดไปนะคะ หรืออย่างเช่นในเรื่องของการไปเที่ยวไปเฮฮาไปอะไรพวกนี้นะคะ เราดูว่าเฮ้ยมัน มันก็ยังไม่ได้แบบตอบโจทย์อะไรมากอะที่จะในเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งให้กับเราอะเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราเริ่มสร้างตัว ถ้าคุณตัดไปได้นะ ในเรื่องของอ่าการดูซีรีส์นะคะ การไปสังสรรค์กับเพื่อน แต่มาโฟกัสในงานของตัวเองอะคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลย เพราะว่าโค้ชเชมเคยเป็นมาก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในการที่เราสร้างธุรกิจเนี่ย แต่เราติดติดซีรีส์ทุกคนติดซีรีส์แล้วมันทำให้เราแบบไม่ได้มันให้ความสนใจกับงานคือทำผ่านๆ จากนั้นคือปฏิวัติกับตัวเองใหม่คือปฏิเสธฉันจะไม่เสพอะไรพวกนี้อีกเลย แล้วมาโฟกัสแต่งานตัวเองอะธุรกิจเติบโตขึ้นมากเลยค่ะ มันแตกต่างกัน เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อการโฟกัสเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญสุขภาพร่างกายให้ดีเสมอ
ดูแลสุขมาก
อย่าปล่อยให้ตัวเองป่วยทรุดโทรม เพราะอะไร เพราะร่างกายเราเนี่ยมันคือตัวขับเคลื่อนความสำเร็จ ดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากๆนะคะ ข้อที่สี่คือตัดสินใจด้วยความมั่นใจ ไม่ว่าจะผลจะเป็นยังไงก็ช่าง ให้เข้าใจว่าเราได้เรียนรู้จากสิ่งนั้นเสมอ ดังนั้นการที่เราตัดสินใจอย่างมั่นใจอะโดยที่ฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ช่างเนาะ มันจะดีที่สุดสำหรับคุณอยู่แล้ว มันเป็นการฝึกการตัดสินใจของคุณด้วยเช่นกัน ซึ่ง ถ้าใครสนใจนะ โค้ชเชมีหนังสือเสียงนะคะ แล้วก็เป็น audio book ก็คือเป็น e-book ด้วย เป็น audio book ด้วยนะคะ ที่จะแถมมาคู่กัน อันนี้มันเป็นหลักการของคนที่ประสบความสำเร็จที่เขาผ่านมาแบบนี้ทุกคน เวลาที่คุณได้เรียนได้ฟังในเรื่องนี้ มันจะเสริมให้คุณมีกำลังใจและ motivation ในการลงมือทำมันต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าถ้าสภาพแวดล้อมของคุณ เป็นพนักงานทั่วทั่วไป เลยไม่ใช่เป็นคนที่จะเริ่มสร้างตัวหรือทำอะไรอ่ะ มันจะทำให้เราหลอมรวมไปกับตรงนั้นน่ะง่ายมากๆเลยนะคะ ดังนั้นคุณจำเป็นต้องมีคู่มือหรือว่าเพื่อนเนาะที่จะช่วยคิดทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมี ไฟตลอดเวลานั่นเอง ดังนั้นใครสนใจหนังสือติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ